สวัสดีครับ มาแล้วครับผม
กูเปิ้ล
ถ่ายคนเบิ่งหลักร้อยถ่ายหมาเบิ่งหลักหมื่น ถ่ายหมาละแค่ครับแค่อาบน้ำมาแล้วเนี่ย
อาบน้
มาพอแค่แต่เห็นแต่ตัวน้อยๆครับผม
นอนเลย
ตอนนี้ตัวใหญ่ละเห็นไหม
แคนเธอคือมาผู้ใหญ่แท้
ำซอแนมเรื่องน่ะ
ครับผม ได้อาหารเที่ยงแล้ว
น่าสงสัย
โอ้นั่นตุนต้น เอาบ่
เป็นหมาบ่
ตุนคือหมา
กินเขาเลี้ยง
มาพูดกับเขานี่เขาขึ้นไปนั่งหรอ
นี่คือ
มาเด้อมากินข้าว มันไปเกียก
จำน้อง
มันไปอาบน้ำ
จับอาบน้ำ
นี่ครับพี่น้องนี่คือบริเวณ อาณาจักรของ ประกันชัยนะครับผม ปลูก ต้นไม้นานาชนิดครับผมบักพร้าวบักม่วงบักสมโอ บักทุเรียน มีเฮียงโอ้ผักกระโดนก็มีครับผม เห็นปะเห็นผักกระโดนวะน่ะ ต้นน้ำแกง เออบอกม่วงหิมพานต์มัน บ่แม่นผักกระโดน
มันไปเกียกกิน
เอาสลิงไปเอาถ้วยบวง
ใส่ น้องใดเพิ่นติดตก เนี่ย ที่ว่าน้องนี่
น้องอยู่ห้องกระปอย
<laughs> แล้วมันจังเดือด
กินเลยเธอกินเลย
เอาตี
เขาจะแตกมาแล้วแล้วแต่มึงนั่นแดกลงไป
มาเด้อผมเป็นมาสแตกเขา
อะไร คืออันอีกูล่าเนาะ
เออ
อีกัวน่าเอออีกูล่าแต่น้องหน่อยเรื่องง่ามไหม
บ่อยู่เฮากินข้าวมันเป็นยังได้เสียโรคตื้อแขนนะ
แม่
เออ
พอดีมากคอยนอนก่อนเพิ่นว่า แล้วจะออกไป
เอาคือเรามากินข้าว
บ่เราเป็นวินเลยพี่
ใช่
เรามีเลือดจาง
เท่าแล้ว
แล้วโชว์คือมีแต่คนบอกแข็งแรงเถอะงานหลายบ่ หรือพักผ่อนหลาย พักผ่อนหลายโพด
พักผ่อนหลายคนออกงานเลยไม่ชิน
เออ
เลยกะเวลาออกงานก็เลยเป็นสวอยไปเลย
คุณได้เขาบ่ทันได้เอามา
เฮ็ดหยังทำบัดนี้โอ้เฮ็ด
แซ่มาว่ามัน
สุดยอดเลย
ก็จะเอาจองมาสด
ฮะ
จอง
สอดบ่มีติ
ซ่อนบ่
เอาสอดไปใส่หมด
แล้วเอาคนเมื่อเบิด
เอาหยังก่อ
บ่เขาเอาไปล่าง
จอง
ขี่รถไปเอาแม่
เด็กเขาตีไปแล้ว
ว่าเคยได้ยินเลย
เออก็ของได้ยินจองเพิ่นน่ะว่า
จอง
แม่นอีหยังภาษาอีหยัง <laughs> ภาษาไหนถึงได้จองเพิ่นน่ะว่า ซ่อนคือบ่ว่าซ่อน
พี่น้องบรรยากาศ
เอาจองให้นั่ง
เรื่องก็ไก่ออกหน่วยแล้ว
ใช่
อีกจัก10 ปี
อีก10 ปี
ออกหน่วยหลายๆเดือนนี่อยู่ตลาดวาริน สวน
บ่จวงละมือละ
เบอร์
<laughs> คือว่ากิน
วิวบ่ไปบ่เห็นมัน อยู่ไส เฮ็ดหยังอยู่
นอน
เขาผัว
เอาบ่มีสอนบ่แปม
ยังเขาเอาเมื่อเบิด เขาเอาเมื่อล่าง
มาไป
ป้าดดีเนาะเฮ็ดดีค่ะ
อย่าง
นี่ไหม
โอ้ยโคกีด้วย
โคอีด้วย หาโมงสิออกไปเอาอัน เนื้อไก่
เขาบอกว่าเจ้าสิไปเอาเองบ่เมื่อกี้
ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่า
โอ้เขาถามข่อยทำมัน
เรา ไม่รู้ว่ารถหมอลำจะรถทัวร์จะมาตอนไหนไง
ยายต้องคิดแบบ
เอามาจากมันอัน
รู้สึกแล้วแต่มันหัวขวาน
มุ่งมี มากเข้าไปกินหล่นนะ
ครับ คืออาณาจักรโอ้ใหญ่
เพราะว่าของเขากำลังลงทำบ้าน
ป้ายางเพิ่นก็แม่นบ่
แม่น
แมน
โอ้
แมนเมื่อเราเฮือนอยู่พูดข้างในพูด
งามหลาย ทางในเพิ่นก็แม่น
อ้อมรักขาวๆแมนเมื่อล่ะ
โอ้พูดอ่ะ ป้าดจ้ะ เสียแล้วจ้ะนี่
น้ำใส่น้ำแข็งมาเนาะ
นี่เด็กกระติกน้ำอยู่นี่รถซาเล้ง
ใส่รถใส่เหลือง
เอาประกองเอาไปใช้สั่น
โอ้ง่ายครับพี่น้องโอ
นี่เด็กกระติกน้ำแข็งไปเอามา
้เสาหัวเพิ่นพุ่น
มาอยู่
พุ่น
นี่
น้ำมีบ่บัด
บักไก่ไงพุ่นเสาหัวเพิ่น
น้ำบ่มีได้ น้ำถัง
พี่ฟัง แค่ อาบน้ำ
อ้อมป่าทุเรียน
แล้วก็ไปเอาสอนมาแม่
เออ
เออ
เอาเมื่ออะไรเพิ่นมาเอาเมื่อไอ้แม่
บ่ไปประกอบเอามาประกอบประกอบน้ำ
โอ้ยมันเฮิงเพิ่นกิน
บ่เดี๋ยวมันเอามาหรอก
สาวว่าเนี่ยเจ้ามาเก็บเมื่อไหร่บ่ สาวว่านี่
โอ้ใหม่ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ครับอันนี้บักทุเรียนครับ
ลงเลยลงเลย ลงอีกแล้วเออ
เอาอย่างลงน้ำ
ขึ้นอีกแล้วไปสร้างใส่ป๊อปแป๊บหน่อย
ไปพุ่น
ว้า ก็สร้างได้วะ
<laughs>
สร้างได้สร้างได้
เรานั่งลงไปลงน้ำของเขาสิเราน่ะ
ไม่ใช่ติ้วไปใส่หนึ่ง ไม่ใช่ติ้วไปใส่กบ
โอ้ห้างคุณมีอีกหลังหนึงครับ
30 บาท บรรยากาศที่บอกหน่อย แกอยากขึ้นไป
เป็นหนองนาโมเป็นโคกหนองนาเลยครับหนองนาโมเดลเลยครับผมแบบนี้จัด มีครบ ทุกอย่างเลย พืชผักผลไม้ หนองปลาหนองทงนาโอ้ เราเฮ็ดได้สุดยอดสุดยอด วางโครงการในอนาคตได้ สุดยอด นี่คืออาณาจักรของ กานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับผม มื้อนี้เราก็สิมา ลงป่าไปเด้ เอาต้นนี้ว่า สงสัยจะบ่ติดมั้งตัวนี้ บ่ติดละ มาซาดต้นทุเรียนครับผมกำลังติด ไงเลย อีกไม่กี่ปีได้กิน <laughs> อีกไม่กี่ปีก็จะได้กินหมากหน่วยมันแล้ว จะเฮ็ดแทงน้ำครับ ทำ
ถ้าเพื่อนหน่อยก่อนงาม
นี่นะพี่น้อง คำน้ำ
ล่ะ
แคน
ที่ว่าแสน
แคน
เลยเนาะโอ้
เอาสลัดสลัดคน สลัดคนลูก
หน้าฝนย่ำเฮ็ดหน้าแล้วดำหน้านี่
ครับผมสวัสดีครับ